สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่อยากจะแนะนำมากเลยทีเดียวครับ ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานี่เป็นทุ่งนานะครับแต่ไม่ควรพลาดคลิปนี้เป็นอย่างยิ่งครับ ด้านหลังที่มาถึงนี้นะครับ หลายๆคนนึกว่าอยู่กรีนเฮาส์ที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แถวอำเภอบางปลาม้านะครับ ในจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะ ก็จากตรงเขาเรียกอะไรตรงอะไรนะ ตรงบางใหญ่บางบัวทองอ่ะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับมาถึงที่ตรงนี้ครับ และที่แน่นอนครับด้านหลังหลายๆคนก็เห็นแล้ว Koikoito ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเมืองสุพรรณเนี่ยนะครับนอกจากมีฟาร์มใหญ่หลายๆฟาร์มเลยทั้งนิมิตโค้ยนะครับ แล้วก็ครั้งก่อนเราก็จากสุพรรณเราไปการเนาะที่ไปหาพี่เต้ยนะครับปายโค้ยฟาร์ม และวันนี้เราอยู่ที่นี่ครับกับสุพรรณบุรีครั้งหนึ่งกับ Koikoito ครับเดี๋ยวตามนะกันมาดูที่ข้างในเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ต้อง VIP ครับ
มันจะเรียบ
โอ้โห
มันจะเรียบแล้วก็
ช่างภาพ VIP
วันนี้ได้รับเกียรติจากช่างภาพ VIP นะครับ พี่เต้ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้ยตอนนี้เป็นเจ้าของ Koikoito ด้วย
ใช่ครับตอนนี้ก็ถือหุ้นไว้ที่ 80% แล้วครับ
พี่บอกว่าจะทำให้เป็นฮิลอยเมืองไทย
นี่ที่ลอยเมืองไทยเลยเนี่ยที่ลอยเมืองไทย
จริงๆอ่ะวันนี้อยู่กับพี่ป๊อปสวัสดีครับวันนี้เจ้าของตัวจริงนะครับแต่ว่าวันนี้ได้รับโอกาสจากมีพี่เต้ยมาเข้ามาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ด้านข้างไม่เป็นไรเอาเฉพาะตรงกลางครับเพราะว่าเวลาเราถ่ายปลาให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุด เวลาบางทีเราถ่ายแล้ว เราไม่ต้องไปไดคัตลูก
อืม เป็นช่างภาพ VIP ครับ
อันนี้พอละได้ละดีละจริงๆควรจะเตรียมน้ำไว้ก่อน
อืม
อันนี้เป็นน้ำ
น้ำบาดาลครับ
บาดาลบางทีปลามัน เรียกว่าน้ำมันไม่ได้มีออกซิเจนอ่ะ
อืม
เราก็วางยาแล้วมันจะมาทุรนทุรายตรงนี้มันใช้เวลา
อืม
วางยาที่นี้คือยานอนหลับนะครับไม่ใช่ยาอย่างอื่น
วางยาสลบครับวางยาสลบ
ยาสลบใช่ครับ
เดี๋ยวก็วางยาสลบในนี้
ครับ ทำไมถึงต้องวางยาสลบพี่เต้ยถ้าเราปลาตักปลาขึ้นมาแหมะถ่ายรูปเลยไม่ได้เหรอพี่
มันดิ้นเกินไปครับมันการเคลื่อนไหวของปลาเราต้องการถ่ายปลาในแนวตรง
ครับ ครับ
ให้ได้มากที่สุดดังนั้นเนี่ยเวลาปลาไม่ได้วางยาสลบมันก็จะดิ้นว่ายของมันไปเรื่อยครับ
ครับ
มันก็เลยจะทำให้ เราถ่ายยากแต่ถ้าให้เขา
ครับ
ซึมซะหน่อยก็คือโดนยาสลบแล้วเราถ่ายเนี่ยเราจะจับจังหวะได้ง่าย ครับ
โอเคได้ครับพี่เต้ยขอบคุณ
อันนี้ต้องขอบคุณพี่เจนนะเพราะว่าแก
อันนี้เป็นเทคนิคใช่ใช่
เราก็ดูสังเกตเวลาแกมาถ่ายเราก็สังเกตแกว่าแกทำงานยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราเตรียมถุงปลาถุงแพ็คปลาครับใบใหม่สักใบหนึ่งเวลาเราเอาปลาลงแล้วน้ำมันกระเพื่อม
ในระหว่างนี้เราก็รอให้ทางพี่เต้ยเขาเตรีย มนะครับว่า
เราเอาถุงวาง
เทคนิคในการถ่ายรูปจะทำ
อืม
มันจะ
ยังไง
ทำให้น้ำหายกระเพื่อมเร็วขึ้น
นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา
ครับ
ตัดไปช่วงนี้ไปเลยครับ
เนี่ยกล้องผมก็ใช้ประมาณนี้ แฟลช
กล่องนี้น่าจะ
อันนี้กล้องเก่าแล้ว
4-5 แสนแล้วครับ
ไม่ได้แต่ก่อนก็ body ก็สัก
ไอ้นี่มัน 5D Mark 4
เกือบ แสน Mark 4ครับ แต่ว่าผมมีอีกตัวเป็น R5 Mark II แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ ใช้ตัวนี้แล้วก็แฟลชตัวนี้ก็ ไปได้กับทุกรุ่น
อืม
เลนส์ก็ใช้ 24-70 จริงๆอ่ะไม่ต้องอันนี้ก็ได้เป็นพวก 6D ก็ได้ 6D 7D ได้หมดเลย
ครับ เมื่อน้ำมันกระเพื่อมเดี๋ยวปิดพัดลม
น่าจะตัวเมียตัวนี้ ไดนิชิหรือเปล่า
ไซโตะ
ไซโตะเหรอ
ใช่ครับ
ผิวดีนะตัวนี้
ไปเป่ายิงฉุบกับพี่เค แต่ปลา2 ขวบแล้วนะครับ
ถ้าปลามันประมาณเนี้ยนะ
ในระหว่างที่
ใช้มืออย่างนี้ก็ได้
พี่เต้ยนะครับกำลังสอนถ่ายรูปก็
แล้วอีกมือหนึ่งประคอง
พี่ป๊อปเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่ คราวนี้ Koikoito เนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มรู้จักแล้ว
ครับ
แนวความคิดที่เปิดฟาร์มเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงพี่
ถ้าจะเกี่ย
เริ่มต้นจากผมเองก็เป็นคนเลี้ยง
แนะนำให้เกี่ยว
ครับ
เหมือนพี่ๆหลายท่านที่กำลังชมอยู่นะครับก็
อืม อ่าครับ
เราก็เลี้ยงแล้วก็สะสม
อืม
เห็นตัวที่ชอบก็
ผมถ่ายได้แล้ว
ซื้อเพิ่มนะครับ
อืม
ถ่ายได้เลย
อืม
พอวันหนึ่งเองก็
แล้วผมก็จะเดิน
จำนวนมันก็เยอะขึ้นนะครับปริมาณบ่อมันก็ไม่ได้เพียงพอแล้ว
รอบอย่างเงี้ย ลอง เกี่ยมา
ครับ
เราเองก็รู้สึกว่า ไม่ได้อยากจะ ปล่อยปลาที่มีอยู่ไปไม่ว่าจะขายหรืออะไรเราไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเราก็เลยแบบเอ้ยอยากเพิ่มปลาเรื่อยๆแล้วเราก็อยากจะดูการเจริญเติบโตของปลาไปเรื่อย
อืม ครับ จำได้ว่าตอนแรกที่ไปเจอที่นนท์เนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้คือ พี่เลี้ยงในบ่อไฟเบอร์ยกลอยด้วย
ๆใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ปลาตอนนั้นเหมือนกับว่า
ยกไม้ให้ไวขึ้น
ทำขึ้นมาเพื่อ
เรา
อยากจะดูปลาด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเรามีปลาตัวไหนเนี่ยที่เราแบบ
ทิ้งอย่างเงี้ย
แบ่งปันเพื่อนฝูงได้เราก็แบ่งตัวไหนที่เราชอบเราก็อยากดูพัฒนาการมัน
ประมาณนั้นครับหลักๆก็อยากจะดูพัฒนาการทุกช่วงอายุเพราะเราเอง
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ ตอนนั้นที่เริ่มต้นเลี้ยงเนี่ยจำได้ไหมว่า มีอยู่กี่ตัวที่เอาที่ฟาร์มแรกก่อนที่อยู่นนท์เหรอพี่
ฟาร์มแรกมีประมาณ
สีของมัน
10 กว่าตัวเองครับ
อ่าครับ
ครับแล้วก็เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มบ่อขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็มีเป็น บ่อผ้าใบครับบ่อกลม
ครับ
ผ้าใบ
อ๋อตอนนั้นเป็นกองทัพเลยบอกกรมผ้าใบ
ก็มี ใช่ครับแล้วจนแบบ
อ่าครับ
แน่นอัด เลยครับแล้วพื้นที่นั้นน่ะมันเป็นพื้นที่เช่าครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะขยายนะครับแล้วก็เริ่มที่จะ
อืม อืมครับ อ่าครับ
มองไปในเรื่องของแบบธุรกิจด้วยนะครับว่าถ้าเราอยากมีปลาใหม่เราก็เลยจะต้อง
ครับ อือฮึ
ทำเป็นรูปแบบฟาร์มขึ้นมาครับทีเนี้ยที่เนี้ยก็เป็นที่ใหม่ที่ย้ายมาจากที่เดิมนะครับก็
ครับ อ่าครับ
สามารถทำอะไรได้เต็มที่เลยครับไม่ว่าจะสร้างหรือจะขุดจะอะไรอย่างเงี้ยครับทำได้เต็มที่เลย
อืม ครับ พอมาที่ใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนจากเดิมไหมครับเช่น การดูแลการบริหารการจัดการน้ำรวมไปถึงปลาที่นำเข้ามาในตอนนี้
อืมครับเปลี่ยนจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยครับก็คือหนึ่งคืออันเดิมอ่ะมันเป็นระบบกรองที่กรองบ่อผ้าใบอะครับน่าจะคุ้นเคยมันก็ไม่ได้เป็นกรองที่ใหญ่แล้วก็
อือฮึ ครับ
ระบบกรองก็แค่อาจจะแค่ไม่ถึง
อืม
อาจจะไม่ถึง20%ด้วยนะครับแล้วก็กรองก็ทำงานหนักด้วยเหมือนกันครับก็อันนั้นคือจุดที่แตกต่างแต่ที่เนี่ยคือกรองอะครับก็
อ่าครับ อืม
ในการล้างการจัดการก็ง่ายขึ้นนะครับแต่ทีนี้ว่าณตรงเนี้ยเราก็พยายามจะปรับปรุงให้ระบบต่างๆมันเข้าที่นะครับ
อืมคุณป๊อปเวลาคุณป๊อปเลือกปลามาณปัจจุบันกับตอนนี้ครับสิ่งแรกที่คุณป๊อปให้ความสำคัญคือเรื่องอะไรบ้างครับ
สิ่งแรกที่เลือกมาเลยนะครับแต่ก่อนผมจะเป็นคนที่ติดเรื่องของ ลายของปลาเป็นหลัก
อ่า ผมก็เป็น
ครับครับไม่
โดนลายหลอกตา
ใช่ครับเราติดว่าเราก็ไม่ได้ดูหุ่นได้อะไรเงี้ยครับแต่หลังๆมาเราจะดูที่โอกาสที่มันจะ
อืม
มีหุ่นที่ดีครับเรื่องลายก็เลยเป็นเรื่องที่ตามหลังมาแต่ถ้าได้ลายสวยหุ่นดีด้วยมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าชอบ
อ่าครับ อืม ครับ
มากยิ่งขึ้นครับ
จากตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ย Koikoito เปิดมาแล้วกี่ปี
น่าจะประมาณสัก2 ปีเศษๆรวมที่เก่า
รวมที่เก่าด้วยเนาะที่เก่านี่กี่ปีฮะตอนนั้น
ที่เก่า 2 ปีกับ
2 ปีแล้วที่นี่มาเสร็จ
4-5 เดือนที่นี่ก็ เพิ่งย้ายมาช่วงประมาณกุมภา
อ๋อกุมภาปีนี้
ปีนี้เองครับประมาณ4-5 เดือนครับประมาณนั้น
อื ม ครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณป๊อปเริ่มส่งมีปลาประกวดด้วยไหมครับหลังจากเลี้ยงหรือว่าตอนนั้นก็ยังเฉยๆอยู่ยังไม่ได้ประกวด
ตอนนั้นมีปลาประกวดก่อนหน้าแล้วครับพี่เดชก็คือ
ครับอ๋อ
ก็ส่งปลาประกวดแล้วปลาก็คือเป็นบ่ออยู่หน้าบ้านเลยครับ
ครับครับ
แล้วก็ส่งประกวดมาเรื่อยๆนะครับผมมีประกวดอยู่แล้วแล้วก็ซื้อเข้ามาเพิ่มครับผม
อืมตอนนั้นเราเริ่มประกวดนี่ในไทยหรือมีทั้งไทยมีทั้งญี่ปุ่นด้วยไหมครับหรือว่าไทยอย่างเดียวก่อน
มี มีญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันครับญี่ปุ่นก็จะส่งเป็นปลาที่
อ๋อครับ
ซื้อผ่านทางฟาร์มไทยตอนนั้นยังไม่ได้เป็นฟาร์มก็จะมีฟาร์มหลายๆฟาร์มในไทยที่ผมเองก็
อื ม
ซื้อแล้วก็ประกวดครับแล้วก็มีที่ไทยที่ไทยก็มีเป็นพวก
ครับ อืม
ของ TNPA ครับแล้วก็ของ
อ๋อครับ อย่างคุจกุตัวเนี้ยก็ได้ข่าวว่าติดรางวัลด้วยคือมันคุ้นอ่ะ
ครับผมคุณ
ครับมาจากฟาร์มอะไรครับ
ตัวนี้เป็นยาเกนจิ
โอ
ครับผ้มตอนนั้น
ไซส์ตอนนี้น่าจะอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้80น่าจะ 80ครับประมาณ
80 แล้วตอนนี้ประกวดฮะ
ประมาณ 78ประมาณนั้นครับ
โอ้ ครับ
ใช่ครับเป็น
รางวัลตอนนั้นได้รางวัลจำได้ไหมเอ่ย
อันนั้นไม่ ไม่น่าจะได้ประมาณได้ winner ครับครับผมไม่
อ๋อในงานของ
TNPA เมื่อช่วงกุมภาที่ผ่านมา
ออกช่วงต้นมันจะเป็นเขาเรียก double grand เนอะตอนนั้นเป็น double grand
ตอนนั้นก็ ใช่ครับ เป็น combine ครับ
combine ใช่
มี Grand สอ
grand สองตัว
งตัวครับ
อืม
มี 45บุแล้วก็
ครับ
เป็น ไซส์ใหญ่ไปเลย
โอ้จริงจริงจริงบ่อนี้ก็ปลาเกรดเยอะเลยนะ
ครับใช่ครับ
ปลาเกรดหลายตัวเลยครับ ในบ่อนี้นอกจากมีคุจกุที่ลงประกวดแล้วมีตัวอื่นอีกด้วยไหมฮะ
ตัวอื่นๆมีตัวกินลินโคฮากุ
อื
ครับผมแล้วก็
ม
หลายๆตัวผ่านงานประกวดมานะครับอย่างตัว
ครับ
ดอยชินโชวาตัวนั้นครับอันนั้นก็อันนี้จะเป็นฟาร์มซากาซูเมะครับอันนี้เป็นเลือกที่ฟาร์ม
อืม
ตัวนั้นก็เคยได้ โคโคเกียวครับ TNPA ปีหนึ่งครับผม
อื ม อ๋อดอยโชว่าเออครับมันเป็นหนังเนาะ
ใช่ครับดอยชินโชวาเป็นชินโชวา
ใช่ใช่
ครับแล้วก็จะมีตัวกินลินโคฮากุตัวนู้นครับ
อื
อันนั้นมารุยาม่าค่อยฟาร์มตัวนั้นก็อดัลแชมเปี้ยนงานเอเชียครับ
ม ครับ อืม ถ้าในญี่ปุ่นเนี่ยติดรางวัลอะไรบ้างครับในตอนนั้น
ญี่ปุ่นมี น่าจะเป็น First Prize ครับแต่ดูเป็นค่อนข้างแข็งนะครับงานญี่ปุ่นแข็งมากๆครับใช่ครับ First Prize นี่ก็ถือว่า
อ๋องานญี่ปุ่นแข่งใช่ใช่ครับอันนั้นคืออ Japan ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ All Japan First Prize
ออเจ แปนอื ม
บางตัวก็ Second Prize ก็มีแล้วก็มีไม่ติดก็มีครับด้วยความที่เราอยากรู้อยากลองอะครับว่ามัน
อืมครับ
จะไปได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับเห็นเกือบทุกงานคุณป๊อปจะส่งปลาเข้าประกวดคุณป๊อปคิดว่าการส่งปลาเข้าประกวดเนี่ยมันทำให้แบบ เราฝึกในด้านใดบ้างหรือมีส่วนช่วยยกระดับ วงการปลาคาร์ฟยังไงบ้างครับ
ครับผมคิดว่าการประกวดปลาเนี่ยหนึ่งคือมันได้ทดสอบว่าสิ่งที่เราชอบมันเป็นไปตามสากลไหมนะครับแล้วก็สายตาของเราเนี่ยมันไม่มันจะแค่เราคิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็เลยอ่ะส่งประกวดเพื่อหนึ่งคือเราเองอ่ะ
อ่าจริงจริง อืม
ได้รู้ว่าสิ่งที่เราเลือก เป็นไปตามที่ยอมรับในแวดวงนี้ไหมนะครับแล้วก็สองคือ
ครับ
เวลาเราเดินไปดูปลาในงานประกวดนะครับเราได้ผมว่าเราได้เห็นปลาสวยๆเยอะขึ้นด้วยครับแล้วปลาที่ติดรางวัลมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม อืม
แบบนี้นะคือที่เป็นปลาสวยตามที่เขาตัดสินว่าได้รางวัลอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นภาพจำว่าอันนี้คือปลาคุณภาพดี
อืม ครับ
ครับ
ครับแต่ตอนที่คุณย้อนกลับไปที่ตอนคุณป๊อปไปครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นได้ไปดูปลาที่ไหนมีฟาร์มอะไรบ้างครับ
ที่ผมไปตอนนั้นจะอยู่ทางนิกาต้านะครับก็เป็นทางตอนด้านตอนเหนือก็จะมีไดนิชิครับอิซ่า
อ่าครับ อ๋อเดนิชิอ่านอย่างไงก็ต้องเข้าอยู่แล้วครับ
ใช่ครับเป็นฟาร์ม หลักๆเลยครับแล้วก็มารูฮิโร่ครับ
อืม อ๋อครับ
โซนนั้นก็ ปลาดีเยอะ
ตอนนั้นเราได้อะไรกลับมาจำได้ไหมเอ่ย
นะครับ ตอนนั้นมีหลายหลายตัวเลยครับรอบแรกๆก็มีพวกโกซันเกะเป็นพวกปลา
อืม ครับ
หลักครับโคกุโชว่าซันเจอะไรพวกเนี้ยครับมีหลายตัว
ครับ ระหว่างตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยเกณฑ์ที่เลือกปลาคาร์ฟเราแตกต่างกันไหมครับตอนเนี้ยถ้าเป็นเกณฑ์ของเราที่เราจะเอาปลาคาร์ฟตัวหนึ่งเนี่ยกลับมาเพื่อมาเลี้ยงหนึ่งเพื่อมา เสิร์ฟให้ลูกค้าอีกหนึ่งเนี่ยคุณป๊อป
ครับ
จะมีเกณฑ์การเลือกการดูยังไงครับ
ครับ ถ้าณตอนนั้นน่ะเลือกที่ความชอบของตัวเองเป็นหลักเราไม่ได้นึกเรื่องว่าเราจะทำเป็นฟาร์มครับเราคิดว่าเราชอบเราซื้อได้เราซื้ออย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นความชอบใช่ ครับ อืม
ณตอนนี้จะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบอย่างเดียวเราต้องนึกถึงว่าคนที่เขาเลี้ยงส่วนใหญ่อะครับเขาดูอะไรบ้าง ก็ส่วนมากก็จะเป็นหนึ่งคือเรื่องของหุ่นหรือ body มาก่อนเลยครับสองก็คือเป็นเรื่องของผิวนะครับสามก็เป็นเรื่องของลายนะครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
หุ่น body ผิวลายประมาณนี้หลักๆครับ
ครับ ได้ข่าวว่าตอนที่เราไปญี่ปุ่นเนี่ย นอกจากเราไปดูปลาแล้วเนี่ยแรงบันดาลใจที่เราได้จากการไปดูปลาไปดูฮาเวสปลาการเลือกซื้อปลาเนี่ยสำหรับคุณป๊อปเนี่ยได้แรงบันดาลใจอะไรกลับมาบ้างครับ
แรงบันดาลใจเหรอครับผมชอบ ผมว่าการ วัฒนธรรมหรือว่า อุตสาหกรรมปลาคาร์ฟในญี่ปุ่นนะครับเขามีเอกลักษณ์เฉพาะมันทำให้เราหลงใหลใน สภาพท้องถิ่นของเขาการจัดการผมชอบการจัดการเขานะครับมันก็เลยทำเป็นจุดเริ่มต้นของฟาร์มที่เราอยากทำให้มันแบบ
อือฮึ
คล้ายๆที่ญี่ปุ่นเหมือนที่ Green House นี้ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคุณป๊อปเนี่ยถ้าเกิดมีคนอยากจะไปดูปลาคุณป๊อปคุณป๊อปได้เปิดหรือยังครับมีคนได้ไปร่วมทริปสามารถร่วมได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับก็เรามีเดินทางไปเลือกปลาในทุกทุกปีนะครับถ้าเป็นไปได้เราก็จะไปทุกๆปีปีหนึ่ง1
อือฮึ
ถึง 2 ครั้งครับ
ส่วนใหญ่เราจะไปในช่วงไหนบ้างครับ
ก็จะมีถ้าเป็น season ที่เป็นปลา1 ขวบโตไซก็จะเป็นช่วงต้นปีครับประมาณกุมภามีนาเมษาพฤษภาอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งจะเป็นปลายปีครับก็เป็นช่วงตุลาถึงประมาณธันวาที่ปลาที่ขึ้นจากบ่อดินขึ้นมา
อ่าครับ อ่าครับ อืม อืมครับ
ครับ
อืม ถ้าคนยังไม่เคยเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยคุณป๊อปจะมีอะไรแนะนำเขาไหมครับว่าควรจะเริ่มจากอะไรยังไงก่อนแล้วถ้าเกิดคนที่อยากเลี้ยงปลานอกเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าผมเอาตัวเองเป็นกลับไปย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเลยครับตอนนั้นผมเองก็
อืม
สิ่งที่ผมพลาดก็คือผมอาจจะศึกษาข้อมูลน้อยนะครับแล้วมันทำให้เกิด ความกังวลเยอะในการเลี้ยงบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่เราจะรักษายังไงเหมือนเราเองเลี้ยงคนเดียวครับพยายามก็คือ อาจจะหากลุ่มหรือเพื่อนเลี้ยงด้วยกันนี่ครับก็อาจจะเป็นกลุ่มไลน์หรือกลุ่มเพื่อนที่เลี้ยงด้วยกันอะไรครับพูดคุยกันปรึกษากันหรือคนที่เป็นแม้กระทั่งอย่างฟาร์มอะครับเลือกฟาร์มที่เขา ให้คำปรึกษาเราได้ครับในเรื่องของการกักโรคในเรื่องของสุขภาพปลาในเรื่องของ
ครับ
ทุกๆเรื่องเลยครับที่เกี่ยวกับ ปลาในการเลี้ยงปลาครับ
คุณป๊อปถ้าเกิดว่ามีคนสนใจดูคลิปนี้อยู่เนี่ยอยากติดต่อคุณป๊อปติดต่อได้ยังไงเอ่ย
ของที่ฟาร์มอยู่ที่บางปะมาสุพรรณบุรีครับก็สามารถมาที่ฟาร์มได้นะครับแล้วก็ปลาส่วนหนึ่งก็จะมีในเว็บไซต์นะครับ
ครับ ช่องทางออนไลน์มีอะไรบ้างเอ่ยคุณป๊อปแนะนำนิดนึง
มีเว็บไซต์ครับแล้วก็มี ตอนนี้ก็จะมีพวกแพลตฟอร์มออนไลน์พวก แต่ว่า Shopee Lazada จะเป็นสินค้าประเภทอื่นๆครับเป็นพวกอาหารปลาเราก็มีขายด้วยเหมือนกันครับเป็นพวก
อืมครับ ครับ
JPD แล้วก็อีกแบรนด์หลายๆแบรนด์ครับผม
ครับ
ครับ
ลักษณะในวันนี้ก็คือติดต่อในช่องก็คือ Koikoito ใช่ไหมในแฟนเพจ
ค่อยๆโตแฟนเพจ Facebook
แล้วในช่องอื่นมีไหมครับในกลุ่มไลน์ในกลุ่มไลน์อย่างเงี้ยครับ
กลุ่มไลน์ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำเป็นกลุ่มไลน์ครับแต่ก็มีเป็นเว็บไซต์สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ครับก็จะมีพวกประวัติรางวัลต่างๆรวมถึงบทความที่ให้ความรู้การกักโรคปลา การให้อาหารหรือ โรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในการเลี้ยงปลาเราก็มีทำคอนเทนต์ไว้เหมือนกัน
ได้ครับ โอเคเมื่อกี้เราคุยกันเห็นบอกว่าจะมีปลากิจกรรมอยู่
ครับ
พาไปดูหน่อยครับคุณป๊อปว่ามันน่าสนใจยังไง
ได้เลยครับ ได้เลยครับปลาชุดนี้ครับเป็นปลาที่เรา
ระวังครับป๊อป
เลี้ยงในบ่อดินของที่ฟาร์มเองนะครับที่ฟาร์มเองก็จะมีบ่อดิน
นี่ก็ ถ่ายทำกันไปนะครับ
มันจะมีตาราง
นะครับบ่อดินที่ฟาร์ม ก็หลังจากที่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นปลากลุ่มที่เป็น Red Karashi นะครับของ
มาจากที่ไหนเอ่ย
โมโมทาโร่ค่อยฟาร์ม
ปลาตัวนี้อายุ
อายุ
เข้ามา
2 ปีครับตอนนี้ครับ
2 ปี ไซส์ตอนนี้อยู่ที่ไซส์
ไซส์อยู่ที่ประมาณ50เซนจนถึง 60 65เซนบางตัวครับผม
ครับ อ๋อครับ
ก็ตอนนี้ ที่ขึ้นมานะครับก็สุขภาพดี ทุกตัวนะครับแล้วก็ณตอนนี้เองก็ยังมีหลายๆตัวที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับครับผม
ครับในนี้มันมีเจ้าของเลือกไปแล้วนะบางส่วน
มีบางส่วนที่เลือกไปแล้วครับครับผมแล้วก็บางส่วนที่ยังมีตัวที่หุ่นดีนะครับไซส์ดีแล้วก็ผิวดีสีดีอยู่อีกหลายตัวนะครับที่ยังไม่ได้
ที่เลือกไปแล้ว ครับ อืม ครับ
มีเจ้าของสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ ในนี้ครับ เลือกได้เลยนะครับในราคาเดียวคือ 12,000 บาท
โอ้
12,000 บาทนะครับก็
ครับ
ยังมีอีกหลายตัวที่ยังดูดี
ถ้าเกิดสนใจอยากดูเพิ่มเติมดูได้ลงไว้ในแฟนเพจหรือในเว็บไหมครับ
ถ้าตัวตรงนี้ยังมีคลิปวิดีโอครับอาจจะทักช่องทางของทางฟาร์มมาได้ครับเป็น LINE Official นะครับเป็นแอดค่อยๆโตะก็จะมีส่งคลิปไปให้ลองเลือกดูนะครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
สนใจติดต่อมาในทาง inbox นะหรือถ้าเกิดช่องทางอื่นก็ถ้า
ครับ
LINE เนี่ยใน ID LINE ชื่อว่าอะไรครับ
แอดค่อยๆโตะครับผม
KOIKOITO
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่แอดนำหน้า
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีทั้ง male female อยู่ในนี้นะครับก็ลองเลือกดูได้ครับ
ก็คลิปเนี้ยมันอยู่ในปีเดี๋ยวนะ วันนี้ที่เรามาถ่ายกันคือวันที่ 21 สิงหาเนาะ 68 ไม่ใช่อีก
ครับผม
2 ปีข้างหน้ามันจะไม่มี
<laughs> ครับ
ครับ งั้นถ้าใครสนใจนะครับ ลองก็ติดต่อมาที่ช่องทาง Inbox หรือ Line Official นะครับ Koikoito อันนี้ก็จะเป็นถือว่ามาคุ้มนะครับ ใครต้องการปลาไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยเป็นสายโมโมทาโร่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ถึงวันไหนเนี่ย
ถึงวันที่ 15 กันยายนครับ
15 กันยา
ยังเลือกได้ถึงตอนนั้นแต่ถ้ามาเร็วก็จะเลือกเร็วนะครับก็ยังมีตัวที่
ครับ ครับ จริงๆแล้วอาจจะบางคนไม่สะดวกมาฟาร์มก็ออนไลน์ได้
ดูดีอยู่หลายตัว ใช่ครับออนไลน์ได้เหมือนกันครับเราส่งคลิปให้เลือกได้ครับ
ออนไลน์ได้ครับ ครับ แล้วก็มีปลาส่งถึงหน้าบ้านเนอะก็นัดกันตกลงกันดีๆไว้
ใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้พ่อพันธุ์เป็น กินลินเลดเบนิคาราชิครับของทางโมโมทาโร่แล้วก็แม่พันธุ์เป็น
ครับ
คาราชิ102เซน
ครับ
ครับ
ใครต้องการปลาไซส์ใหญ่นะครับ เพื่อเอาไปเลี้ยงเพื่อความมันความสนุกหรือความขิง อันนี้ก็เป็น
อืม
อีกหนึ่ง choice เนอะ
ครับใช่ครับปลาดีราคาดีครับผม
อีกหนึ่ง choice อีกหนึ่ง choice ครับ ครับ แล้วถ้าเกิดบ่อนู้นนะมีเจ้าของยัง
บ่อนี้ยังไม่มีเจ้าของครับก็เป็น
อันนี้แยกมาจากเป็นปลาชุดเดียวกันหรือคนละชุด
จริงๆชุดนี้เป็นชุดเดียวกันเลยครับแต่ว่าอันนี้คือเพิ่งขึ้นบ่อดินมาขึ้นบ่อดินมาปลาจะดู
อ๋อขอดูได้ไหมครับ อันนี้จะแยกออกมาเป็น red ที่แบบเป็น red ชัดเจนเลย
ใช่ครับใช่ครับตอนลงสีของปลาก็จะประมาณนี้ครับตอนลงบ่อดินนะครับแต่พอขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนั้นเราเลี้ยงไปสักพักก็จะประมาณนี้ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ข้อดีของ red คาราชิข้อดีอันนี้มันจะเป็นไม่ใช่ข้อดีเลย คือคาราชิทุกตัวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับปลานำฝูงเนาะ
ครับใช่ปลาเชื่องครับ
ครับความเชื่องแล้วก็ รู้จักคนนะครับ กินง่ายโตเร็ว
อ่าถ้ามีอาหารก็พร้อมที่จะกินได้ตลอดครับ
ครับ ใครสนใจก็ลองมาดู Koikoito นะครับ จริงๆมาจากนี่มาสุพรรณก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะคุณป๊อปที่เราคุยกัน
ประมาณถ้าจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงเศษๆครับก็วิ่งวิ่งง่ายครับสะดวกครับผมที่นี่พื้นที่ก็
ครับ
เยอะครับ
ครับนอกจาก red คาราชิคุณป๊อปมีวันนี้มีอะไรนำเสนออีกไหม วันนี้ที่เรามีบ่อไหนที่นำเสนอบ้าง
มีบ่อที่นำเสนอถ้าเป็นปลาเกรดกลางจนถึงเกรดดีเลยครับก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับก็จะมีเป็นตระกูลแบบ
ในนี้ก็มีมาจากที่ไหนบ้างครับ
ม เป็น ถ้าเป็นบ่อนี้จะมีหลากหลายฟาร์มเลยนะครับก็จะมีโมโมทาโร่อย่างตัวนี้ครับ
ตัวนี้โคอากุเนาะ
ใช่ครับโคกุ
4 ตอนป่ะ
สี่
4ตอน
ครับผม แล้วก็มีมารุยาม่ากิรินโคฮากุครับ แล้วก็จะมี ซากายซันเก้ตัวนั้นครับ
อ่าครับ
ครับผม หลากหลายฟาร์ม แล้วก็มีกินลินตันโจตัวนั้นจะ
อ่าอ๋อกิรินตันโจเออกิรินตันโจนี่น่าสนใจ
มารูฮิโร่ครับ
ครับ ไอ้ตัวนี้ pattern สวยดีนะโคอากุ
ใช่ครับเป็นเหมือนเป็นดอก
อืม เดี๋ยวโคอากุกิริน
ใช่ครับมารุยาม่า
อืม แล้วบ่อเนี้ยครับ
บ่อนี้ก็จะมีรวมๆครับผมก็มีโคคุบางตัวก็เป็นปลาของลูกค้าครับผม
อืม ครับ
มีพวก กิรินโคกุ
เอ้ย ตัวนั้นเป็นดอยเหรอ
ใช่ครับแต่ตัวนี้เป็นดอยแต่ก็จริงๆสีก็มีดำมีอะไรขึ้นขึ้นขึ้นหายหายไปบ้างครับ
อ่าครับ
ครับ แล้วก็มีดอยโชว่า
อืม ครับ เอาคุณป๊อปอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเกิดสนใจติดต่อได้ที่ช่องไหนเอ่ยช่องทางการติดต่อ
ครับ ช่องทางก็จะมี LINE ของทางฟาร์มครับ
ครับ
@koikoito แล้วก็เว็บไซต์ koikoito.com ครับแล้วก็
ครับ
Facebook Page ครับ Koikoito ครับ
แล้วก็ฤดูกาลหน้ามีอะไรพิเศษไหม
ฤดูกาลหน้าเดี๋ยวทางฟาร์มจะไปเลือกปลาไปเลือกปลาที่ญี่ปุ่นช่วงประมาณพฤศจิกา
ครับ ฮาเวสพอดีเลย
ครับแล้วก็ เป็นช่วง harvest ของ
ใช่ใช่
ที่มีปลาที่ลงไปด้วยประมาณ
ครับ
ในประมาณน่าจะมีหลายหลายตัวครับหลายสิบตัวอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
ครับก็สามารถติดตามได้แล้วก็จะมีปลาล็อตใหม่เข้ามา
แล้วก็งานประกวดที่จะถึงนี้ มีพิเศษอะไรไหมครับ
งานประกวด งานประกวดที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ
วันที่20 กันยา
ก็ถ
TKKG
้าสนใจปลาตัวไหนนะครับในฟาร์มเนี่ยเราก็ดูแลให้ตลอดตั้งแต่ที่ เลือกปลาเลยนะครับแล้วก็ดูแลให้ตลอดจบงานแล้วก็จะมี เป็น ส่วนลด ให้นะครับในการ
อ่าครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวปลาเองแล้วก็อาจจะมี ของสมนาคุณเล็กๆน้อย
ส่วนลดเนี่ย ไม่เกินวันที่20นะคือวันที่20ไม่ได้แล้วมันต้องประมาณวันที่สักไม่เกิน15กำลังสวยเพราะว่าหลังจากนี้เขาคงจะ
ๆครับ เราต้องเตรียมปลาแล้วก็เตรียมตัว
ใช่ก็ต้องเตรียมปลาจริงๆมันต้องเตรียมปลาตั้งแต่ตอนนี้แล้วเออครับ
ใช่ใช่ครับเราก็ต้องเตรียมปลาที่จะ ให้เขาได้พร้อมกับการประกวดครับ
ครับ พี่ป๊อปครับเห็นตอนนี้เห็นพี่ป๊อปใช้อาหาร JPD อยู่
ครับ
มีสูตรไหนบ้างครับที่ใช้ตอนนี้นะครับพี่
ตอนนี้ที่ผมใช้หลักๆเลยก็จะเป็น มีอากาฟูจิ
อากาฟูจิใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็เม็ดจมเม็ดลอยก็ใช้ทั้งคู่เลยนะครับ
ครับเห็นได้อยู่ ครับแล้วก็มีฟูจิซากุระเม็ดจม
ฟูจิซากุระเม็ดจมครับเม็ดลอยก็ใช้เหมือนกันใช้ควบคู่บางทีก็ผสมกันผมว่า
ครับ ครับ แล้วก็ เมื่อกี้เห็นเปิดมาก็มีเบนิฟูจิ ตัวเม็ดดำ
ใช่ครับ
ครับอันนี้ที่ใช้ผสมเพราะว่าอะไรบ้างครับ
ผสม ก็จะเราไม่ได้อยากให้เร่งแดงแบบ
อ้าว
100%ครับก็อาจจะเป็นแค่ผสมเพื่อเสริมให้มันค่อยๆสร้างเม็ดสีพัฒนาเม็ดสีครับ
ครับ ครับ อืม
ส่วนอาหารอื่นเราก็เสริมในเรื่องอื่นไปครับผมเราไม่ต้องการแบบเร่งเร่งเร่งจนเกินไปครับ
ครับ ได้ครับ
ใช่ครับ
ครับพี่ป๊อปตอนนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับบริษัท PCN นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของนำเข้าอาหารปลา
ขอบคุณนะครับ
JPD แล้วก็ยังเป็นตัวแทนของอาหารปลาซากุระโค้ยนะครับมอบซากุระโค้ยนะครับรุ่นหวีดเจิม15กิโลให้คุณป๊อปเนี่ยครับใช้ในฟาร์มสำหรับในการผ่อนปลาเนาะบางทีเราให้เร่งโตเร่งสีเยอะไปคุณป๊อปครับ
ครับ ครับผม
สัมผัสแรกรู้สึกยังไงบ้างครับของซากุระโค้ยสูตรหวีดเจิมตัวนี้
ผมว่ากลิ่นดีเลยนะครับแล้วก็ มันคล้ายๆพวกจะกลิ่นข้าวอะครับแล้วเมื่อกี้ผมลองชิมแล้วนิดนึงก็จริงๆ จะบอกว่าคนกินกินเหมือนเป็นเหมือน ผมว่ารสชาติ มันดูไม่หนักอะครับไม่มีรสชาติเค็มไม่ได้อะไรเลยแล้วให้ปลาก็น่า
ครับ
จะดีครับ
ได้ครับก็สำหรับฟาร์ม เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับสำหรับฟาร์มนะครับช่วงนี้เก็บในการผ่อนปลา
ครับ <laughs>
แล้วเมื่อกี้ที่เราหาก็คือได้แล้วนะ ไปได้แล้ว
รสชาติดีอะครับพี่เดช เหมือนขนม
กินแล้วครับผมว่ากินเหมือนกัน
เนี่ยเราต้องอ่านว่าปลามันจะไปทางไหนแล้วเราก็เดินมาอีกข้างนึง
โอเค
ถ้าเราไปเดินตามมันอ่ะเราไปทั้งวัน
ก็วันนี้น้ามานะครับขอบคุณคุณป๊อปมากนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็
ยินขอบคุณมากครับ ครับ
ด้วยความที่คุณป๊อปเอาใจใส่ปลาและตอนนี้ก็มีการพัฒนาปรับปรุงที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับก็ใครที่สนใจอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ แวะมาสมมุติใครมาดูฟาร์มปลาคาร์ฟมาที่แถวนี้ก็จะมาหาพี่นิมิตก็ลองมาที่คุณป๊อปเพราะคุณป๊อปถึงก่อน
ใช่ครับ ครับ
ลองมาเข้ามาดูก่อนนะครับรวมไปถึงใครที่กำลังไปการไปหาพี่เต้ยก็แวะมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ
ได้ครับ ใช่ใช่เพราะว่าโซนนี้ก็จะมีหลากหลายฟาร์มนะครับอย่างฟาร์มพี่นิมิตนิมิตโค้ยฟาร์มแล้วก็มีถ้าเลยไปหน่อยก็จะเป็นไฟโค้ยของทางพี่เต้ย
ใช่ ใช่ครับ ไปโค้ยใช่ใช่ใช่
แล้วก็ของผมบางปะม้าก็จะมีค่อยๆตก
ครับ
ครับผม แล้วก็โซนนู้นก็น่าจะมีอีกหลายหลายฟาร์มนะครับราชบุรี
ครับ
นครปฐมโซนนี้
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าไหนๆมาเที่ยวแล้วมาเที่ยวฟาร์มปลาคาร์ฟเนี่ยครับก็มีหลายๆที่ให้เราเลือกอย่างน้อยก็มี Koikoito อีกหนึ่งฟาร์มจากตรงนี้ไปนะครับใครที่มาติดต่อแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แนะนำว่าไลน์หาคุณป๊อปก่อนเนาะ
ได้ครับถ้าไลน์มาผมก็จะเข้ามาแต่ว่าปกติผมจะ
ไลน์หาแนะนำครับ
ไปไปมามาครับจะไม่ได้มาทุกวันครับแต่ก็
ครับ ครับ เพราะส่วนใหญ่คิดว่านักเลี้ยงที่ดูเนี่ยเขาจะอาจจะสะดวกวันอาทิตย์อะไรเงี้ยอาจจะต้องนัดล่วงหน้า
อ๋อได้ครับถ้าวันอาทิตย์ก็นัดล่วงหน้าได้ครับ
ครับ นัดล่วงหน้าก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับขอบคุณคุณป๊อปมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ทันนะ เรื่องแสงตรงนี้ไม่มีผลอะไรเลยใช่ไหมครับพี่เต้ยว่าเรายกขึ้นเหรอครับ
ใช่ เห็นไหม
ตรงแปลว่าเสร็จ
ปลามันว่ายวนซ้ายเนี่ย แปลว่าแฟลชเราจะอยู่ด้านนอก พอเข้าใจไหมพอมันอยู่ข้างนอกแฟลชยิงปุ๊บไอ้ตรงนี้มันจะบังแต่ถ้าปลาวนขวาเมื่อไหร่
อยู่นอกครับ
เราจะหันกล้องเข้ามาตรงนี้ ยิงแฟลชยังไงมันอยู่ในบ่อ ผมอยู่บอกว่าให้ปลาวนขวาดีกว่าปลาวนซ้าย
หรือไม่ก็ให้ปลามันกลาง
อยู่ตรงกลางใช่
นะครับ
ดังนั้นโอเค ล็อกตรงนี้
พี่กุ้งเอาตัวนั้นมาแทนครับตัวนี้มันไวแล้วครับ
ให้ห่างอย่างนี้ ล็อกไว้เลยแล้วก็ มือจับมือนิ้วโป้งมือจับอย่างนี้ ได้ยินเสียงคลิกๆแปลว่ามันตัดโฟกัสละ ก็เตรียมยิงเลยถ้าปลามันตรง
พี่กุ้งเดี๋ยวอาจจะ 20 นาทีก็ได้นะครับพี่6 โมงตอนนี้5:40แล้ว ครับผมก็ลืมดูนาฬิกา
เปลี่ยนท่า งั้นเปลี่ยนท่า